ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาวเนาะพบกับผมในช่องจ้ำแจ่ว Channel เนาะ มามื้อนี้สิพากินของแซ่บๆโปรดติดตามนะครับ ในช่อง TikTok แล้วก็ YouTube จ้ำแจ่ว Channel ครับ
แต่จะได้กินบ่ได้กินบ่รู้เด้อเนี่ย
เอา มาพี่น้องมาเป็ดตัวใหญ่แล้วมื้อนี้
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งคนน้ำพร้อมเด้อล่ะผู้เฮ็ดพร้อมเด้อเดี๋ยวเบิ่งจะเป็น
เออเอาเอานี่พอครัวพอครัวครับ
เออหน้าตาดีบ่เบิ่งเนี่ย
ดาบดาบมื้อนี้ดาบลงมือครับ ดาบลงมือเอ้า ครัวก่อนครับเป็ดตัวใหญ่ครับมื้อนี้เมนูหยังก็
อืม
เมนูหยังก็พ่อครัว
ว่า ว่าว่าสิ อำทรงเล็กผู้แล้ว
อำซกเล็กเนาะอำซกเล็ก
อืม
พ่อครัวกันได้แหน่จักหน่อยแล้วล่ะ ได้แหน่จักหน่อยก่อนตอนนี้ขั้นตอนการคั่วอยู่
เดี๋ยวเบิ่ง
การคั่วอยู่
วิธีเฮ็ดเด้อ
อ่า เดี๋ยว
จังซี่
เออเอาลอกหนังลอกหนังลอกหนังไว้ถ้าใส่เนาะ
เห็นบ่เนี่ย
เอาแบบบ้านๆเฮานี่ละลาบเป็ดเทศใหญ่มื้อนี้เป็ดผู้
เบิ่งการวิธีเฮ็ดพร้อม
อ่าข้อข้อบ่เอาเนาะเลือกก่อนตอนนี้ขัดอยู่ขั้นตอนการเลือกเนื้อเป็ดก่อนเนาะ เอาติดตามไปเรื่อยๆจนฮอด ต้มฮอดลาบพุ่นละเนาะ
อืมเออฮอดกินใส่เบิ่งพ่อคุณ
อ่า เอากับ บ่เบิ่งหลายการคั่วเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งวิธีการปรุงการ
อืม
สับเดี๋ยวเอา
จะเบิ่งหลายหลายประเทศบ่ถึงหลักการ
เอาตอนนี้ก็เริ่ม ได้แล้วนะครับ
นี่
ตอนนั้นที่สับมุนๆก็มีครับอันนี้หัวท่าบีเนาะแม่นหัวหัวท่าบี
เห็นบ่เนี่ย หัวท่าบี
ดาบเพิ่นว่า
แต่ว่าบีบ่ได้ใส่เดียนี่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 เห็นบ่เนี่ย
อัน อืม อ่าดีดีท่านได้ท่าเทีย
บ่ได้ใส่เดีย เบิ่งหน้าตาคนก่อนรอบ่รอสักวันผู้เฮ็ดน่ะ
อืมอ่า อันนี้เพิ่นเกษียณมาครับเพิ่นครบอายุมาเพิ่นเป็นดาบตำรวจเด้แต่เพิ่นเพิ่นปลดมาก่อนอายุ
ตาตัว
ก็เลยมาเป็นเชฟ อ่า ก่อนที่จะปรุงสุกนะครับ เนื้อนี่สับมา แยกแยกเนื้อมาครับ แยกเป็ดมาอันนี้เตรียมเนื้อต้มครับเข้าหม้อไว้ หัวท่าบีเตรียมไว้ครับ เดี๋ยวจะ สับแล้วก็สิมีเลือดครับ เดี๋ยวสิมีเลือดด้วย เป็นลาบอำเลือดนะอำเป็ดเพิ่นเอิ้นเนาะ อันนี้ก็แยกไปต้ม อันนี้สิสับ สับมุนๆลาบสุกอันนี้ลาบสุกแล้วก็สิใส่เลือดแหน่สิแบ่งเป็นสองอย่างเนาะ โอ้หัวท่าบีพี่น้องไฟร้อนๆ เบิ่งเอาเบิ่งเอาโอ้พริกก่อนพริกก่อนไฟสิไหม้ หัวท่าบีพร้อมมื้อนี้แซ่บๆเลย ไฟกำลังพอดีพอดีเนาะเบิ่งเบิ่งหัวท่าบี มีตีนนำมีตีนนำ เอา เดี๋ยวจัดครับจักหน่อยสุกเดี๋ยวจัดลงจาน เอาเขากะหนึ่งฮ้อนๆนะครับมื้อนี้เขาฮ้อนๆพร้อม ลาบเป็ดครับมื้อนี้ลาบเป็ดอ่ะ ข้าวกำลังฮ้อนเลยครับไอทวนๆเลย หนึ่งแบบบ้านๆนี่นะครับหนึ่งทานมื้อเนี่ยหนึ่งทานบ่ได้ใส่เตาแก๊สเด้ ข้าว กินกับลาบเป็ด ข้าวแลงข้าวแลง ครับเอาติดตามไปเรื่อยๆแล้วเบิ่งขั้นตอนเรื่อยๆครับผม ต้มฮ้อนๆครับอุ้ยทานแดง แซ่บๆเลยครับต้มต้มอันนี้สิต้มเนาะ คัดเนื้อไว้ลาบแล้วก็เป็นต้ม กระดูกสดน้ำ สดน้ำร้อนเบิ่งทานเบิ่งทาน ต่อไปก็สิย่าง หัวท่าบีต่อเนาะทานมันกำลังแดงแดงโพด เดี๋ยวมันสิไหม้อันนี้ต้มไปก่อนเนาะ โอ้กำลังฟดเลยฟดบึบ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  แซ่บครับใส่หลายอย่างมื้อเนี่ย เอา เอา เรียบร้อยแล้วครับหน้าตาลาบเป็ดครับโอ้มีลูกโดดพร้อมมีลูกโดด
มานั่ง
เอา
มานี่
อันนี้ย่างหัวเป็ดย่าง
นั่งนี่นั่งนี่นั่ง
หัวท่าบีครับตีน เอาคำใหญ่ๆครับคุยครับ
นั่งกินโบราณก็นั่งแน่เจ้าก็ได้
ให้หน้าคุยก่อนหน้าคุยก่อนเบ้ยเต็มคำข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
รอบ่บ่ให้แล้วนั่ง เราเรามานั่งนั่ง
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเอาสดสดต้มใส่น้ำนะนะ แซ่บๆครับแบบบ้านๆเฮาเลยลาบเป็ดบ้านครับหากินยากหากินยากแบบเนี้ยอยู่กรุงเทพเพิ่นบ่ได้
เอาตัวคนรับผิดชอบตัวพ่อคน
เฮ็ดแบบนี้เด้
เจ้ากินว่า แล้วนั่งอยู่นั่นละ
เอาหัวท่าบีเบิ่งผมบ่ผมบ่
นิดหน่อย
นั่งนี่
ซิมซิมซิม
เอาเอาไปยังไงเอาเอาไป
นี่ แล้วนั่ง
เอา
มึงเอา
เอาหัวท่าบีก่อนครับ
นั่งแม่นั่งแม่
หัวท่าบีขมบ่ขมบ่
เอออ้าวดาเบ้ช่อง
สูตร สูตรสูตรสูตร
ที่สีม่วงเลยจะนอนนี่เด้อ
สูตรสูตรหมักครับสูตรหมักหัวท่าบีขมอำลำ
เสียบกุ้ง
เอา แซ่บๆครับข้าวเหนียวกระติบบักไงฮ้อนๆพุ่น
จะน้อย จะน้อยช่องวิจิตเสียบกุ้งบ้าเจ้าเด้อจะน้อยนี่
เอา เดี๋ยว หน้าเราชิมกันหน้าเราชิมกันแซ่บบ่นะ
แซ่บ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 นั่งแม่แซ่บจังเลยแซ่บจังเลยไม่จ่อแล้ว
เฮ้ยแซ่บแซ่บครับแซ่บครับเอา สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้เนาะฝากติดตาม คลิปต่อไปนะครับกับจำแจ่ว Channel ครับสวัสดีครับผม